ครับคุณชัชวาลครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายชัชวาล แพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ด พรรคไทยสร้างไทย ลูกอีสานดินแดนธงกุล่าห้องไห้ อำเภอเกษตรวิสัยปทุมรัฐเมืองสวงครับท่านประธาน ต้องกราบขอบพระคุณผ่านทางยังทางท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ที่ได้มองเห็นปัญหาของพี่น้อง ประชาชนนะครับแล้วก็นำมาอภิปรายในสภาแห่งนี้ ซึ่งวันนี้เป็นปัญหาเรื่อง น้ำท่วมน้ำหลาก ท่านประธานครับปัญหาเรื่องน้ำท่วม เป็นปัญหาที่เคียงคู่กับ สภาแห่งนี้มาช้านานซึ่งผมก็เห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกหลายท่าน จะผ่านไปกี่ปี สภาแห่งนี้ก็ต้องมาถกกันเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำหลาก อดคิดไม่ได้ครับผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมัยแรก หวังว่าปีต่อไปถ้ามีโอกาสเข้ามาสภาแห่งนี้ คงไม่ได้เอา ปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำหลาก มาอภิปรายในสภาแห่งนี้ครับท่านประธาน ในเมื่อ เมื่อสมัยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในครั้งที่ผ่านมาครับเราก็มีการตั้งกรรมาธิการ คณะศึกษา หลายกรรมนะครับหนึ่งในนั้นเป็นคณะอนุกรรมาธิการ ศึกษาแนวทางการบริหาร ลุ่มน้ำโขงเลยชีมูล สี่ร้อย กว่าหน้าครับท่านประธานที่ผมไปตามมา มีรายละเอียดเยอะ แล้วก็มีข้อเสนอเยอะแยะไปหมด มีประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้ง นะครับ แต่ก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าก็ยังเจอปัญหาน้ำท่วมอยู่ดี นะครับหวังว่ารอบนี้เราจะแก้ปัญหาได้ท่านประธานครับผมขอนำเรียนอย่างนี้ครับ ว่าเหตุใดพื้นที่ส่วนมากของประเทศไทยเนี่ย จึงประสบปัญหาน้ำท่วม จนกลายเป็นปัญหาที่ประชาชน จำใจต้องยอมรับ และต้องอยู่กับมันให้ได้ เมื่อวิเคราะห์ครับ ประเทศไทยของเรามีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีเนี่ย ไม่ได้ต่างกันมากครับ อาจจะมีเหลื่อมกันมากในบางปีแต่ก็เหลื่อมไม่เยอะท่านประธาน แต่ที่น่าสังเกตคือ กลับมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยรุนแรงขึ้นทุกๆปี ซึ่งจากการศึกษาพบว่าปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมเนี่ยผมจำแนกออกเป็นสองด้าน ด้านแรกเป็นเรื่องของธรรมชาติด้านภูมิศาสตร์ ธรรมชาติของน้ำก็คือ น้ำจะไหลจากที่สูง ไปสู่ที่ต่ำ ปัจจุบันนี้ครับ การพัฒนา การใช้ประโยชน์ที่ดินเปลี่ยนไปเยอะมาก ความเจริญของเมือง การใช้ประโยชน์ที่ดินทางการเกษตร มันไม่ตอบโจทย์ต่อสภาพการไหลของน้ำครับท่านประธาน มีการสร้างตึกราบ้านช่องหมู่บ้านจัดสรรขวาง ทางน้ำไหล ทำให้แม้น้ำฝนจะมีปริมาณเท่าเดิมเนี่ยท่านประธานครับ แต่ทางน้ำไหลกลับน้อยลงไม่สัมพันธ์กัน น้ำก็ท่วมครับท่านประธาน บางพื้นที่ ทำการเกษตรมีการใช้ที่ดินที่ไม่ได้คำนึงถึงการ เอื้อให้ทางน้ำไหลก็เกิดปัญหาเช่นเดียว สุดท้ายก็ไปท่วมบ้านเรือนท่วมพื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชน หากดูจากรายงานหลายหน่วยประกอบกันครับท่านประธานครับ พบว่าพฤติกรรมฝนเนี่ย ที่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตนี่มีเปลี่ยนนิดเดียวแค่นั้นเองครับ ก็คืออาจจะมีทิ้งช่วงนาน แต่พอบทจะตก ก็ตกแป๊บเดียว อย่างปีนี้ครับ สองอาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งหารือกันเรื่อง สภาพความแห้งแล้ง แต่มาอาทิตย์นี้เราต้องมาพูดถึงน้ำท่วม ข้อมูลต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า เราจะสามารถพยากรณ์ได้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องพยากรณ์ให้ได้ครับ ต้องเจอกับพฤติกรรมฝนดังกล่าว แต่ไม่มีไม่มีมาตรการใดๆออกมาจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนสักทีท่านประธาน ทำให้สุดท้ายพี่น้องประชาชนก็ต้องพบเจอกับปัญหา ซ้ำซาก พอฝนผ่านมาก็แล้งเหมือนเดิมท่านประธานครับ ส่วนปัญหาด้านที่สองครับที่ผมเจอเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาเรื่องการบริหารจัดการ ถ้าเรานำปัญหาข้างต้นด้านภูมิศาสตร์อันเป็นปัญหาที่หน่วยงานต้องรับทราบอยู่แล้วครับท่านประธาน หน่วยงานเอามาแก้ไข เรามองย้อนกลับไปประเทศไทยมีหน่วยงานที่บริที่จะต้องบริหารจัดการน้ำนี่เยอะมากครับ ทั้งระดับท้องถิ่นเอง นะครับ ระดับท้องถิ่นแต่ระดับส่วนภูมิภาคเราก็มีระดับกรมกองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชลประทานกรมพัฒนาที่ดินนะครับกรมพัฒนากรมทรัพยากรธรรมกรมทรัพยากรน้ำเรามีหน่วยงานเยอะ แต่ขาดการบูรณาการ ทำพอทำงานร่วมกันจริงๆก็ร่วมกันไม่ได้ท่านประธานต่างคนต่างทำ เปรียบเหมือนวงดนตรีครับ ต่างคนต่างเล่น เล่นคนละคีย์ ไปด้วยกันไม่ได้สุดท้าย ปัญหานี้จึงคาราคาซังอยู่อย่างนี้ครับไม่สามารถแก้ไขได้สักที พื้นที่ที่แล้งก็แล้งต่อไปพื้นที่ที่ท่วมก็ท่วมต่อไป ในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของภาครัฐครับ ผมมองว่าเราก็ทำได้ดีครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี มีการดูแลเยียวยาอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ในระยะยาวเนี่ยท่านต้องแก้ไขที่ต้นเหตุท่านประธานครับต้องเข้าใจธรรมชาติของน้ำ และนำไปสู่การแก้ไขสภาพเมืองให้เหมาะสมกับการไหล อีกทั้งระบบการบริหารจัดการน้ำที่ดีเนี่ยต้อง มองว่ากำลังมีปัญหาทางรัฐบาลต้องทำการสังคายนาและแก้ไขให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ผมขอยกตัวอย่างครับ โครงการหนึ่งที่แก้ไขปัญหาพี่น้องชาวอีสาน เป็นโครงการพระราชดำริ นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั่นคือโครงการพัฒนาลุ่มน้ำก่ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นะครับมีการสมมุติ มีหัวมีตัวมีท้ายแล้วก็มีขา ขาก็คือลำน้ำสาขาต่างๆมีประตูเปิดปิดน้ำนะครับ ท่านได้ให้แนวทางในการแก้ปัญหาน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานหรือหน่วยงานท้องถิ่นนะครับเอามาบูรณาการช่วยเหลือพี่น้องในการแก้ไขปัญหาท่วมปัญหาแล้ง จะช่วยได้เยอะมากขอนำเรียนท่านประธาน ที่ให้โอกาสได้นำเรียนปัญหาต่างๆครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ